เสริมมงคลแห่งชีวิต รับโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญร่วมทำบุญปิดทองไหว้พระขอพร พระพุทธมหามงคลสักยมุนี หลวงพ่อใหญ่อู่ทอง หน้าตักกว้าง หกศอก เก้า นิ้ว สูง สาม เมตร เก้า นิ้ว ศิลปะสมัยอู่ทอง เป็นงานพุทธศิลป์อันงดงามทรงคุณค่า แห่งการกราบไหว้สักการะบูชายิ่ง ประกอบพิธีเททองหล่อเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วเสร็จนำขึ้นประดิษฐานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้ดำเนินการจัดสร้างพระอุโบสถครอบองค์พระ พระอุโบสถเรือนไม้ทรงไทยประยุกต์สองชั้น สถาปัตยกรรมร่วมสมัยโดดเด่น วิจิตร สวยงาม น่าเที่ยวชม ปัจจุบันแล้วเสร็จสมบูรณ์ พร้อมจัดงานเฉลิมฉลองพระอุโบสถ ฝังลูกนิมิต ได้รับวิสุงครามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นักท่องเที่ยวสายบุญไม่ควรพลาดขอเชิญท่องเที่ยวทำบุญ ปิดทอง ลูกนิมิต ไหว้พระปิดทอง ขอพร พระพุทธมหามงคลสักยมุนี หลวงพ่อใหญ่อู่ทอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ณ วัดคอกวัว ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี